รับรถกลับบ้านครับเดิมๆบ้านๆแบบนี้ ราคาไม่แรงก็ใช้ดีครับ ขี่ได้นานครับแบบนี้สภาพสีเดิมโรงงานเลยครับ ใสมากครับสี เครื่องเดิมๆ เสียงเงียบๆครับผม
พอล้างหม้อน้ำมา มันก็เลยเป็นฟอง ฝาเก่าที่มันเนี่ย
น้องๆทีมงานกำลังสปารถให้ครับผม
ฝาหม้อน้ำอะฝาหม้อน้ำธรรมดา ไฟที่ใส่นี่เลย
เสียงเงียบมากครับรถเดิมๆเลยครับ
เอาฝาหม้อน้ำรถผมมาผมด้วย ฝาที่เปิดหม้อน้ำ อ๋อ ไว้ กล่องไว้ กล่องเล็กอะ